คุณแม่มีแป๊กแล้วมีแป๊กแล้ว
อ่า
ตาย
อ่า
เออโชว์คุณแม่ไป
สวัสดีค่ะ
นี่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  โอ้ย เอามา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทักทายทุกท่านนะคะ
โอ้โห อาอีฟัง คุณแม่ดู
ตอนนี้มีวงเปิดอ่าเล่นก่อนเรานะคะมีวันนี้มีวงเปิดนะคะ
ไม่เขาเขา เป็นเกมอย่างหนึ่ง
มีใครอยากรู้อีกไหมครับมีใครอยากรู้อีกไหม ว่าจะไปมือกองผมก็เอลเด็กนะ เอาถอยขอดูหน่อยถอยขอดูหนึ่งที
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเกมล้วงไข่
เอา อารมณ์ไทย
ให้นะคะตาละร้อย
ล้วงไข่พาโชค
นะฮะล้วงไข่เด็กคุณแม่นะ
จะไปแล้วนะ
นะ
ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวบอสจะขึ้นประมาณสี่ทุ่มนะคะ หน้าเวทีวันนี้นะคะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้กับพวกเราไซเดอร์เนาะ ขออนุญาตฝากผลงานเพลงสุดท้ายจาก YouTube นะครับจากค่ายลาบสูงกันด้วยกับพวกเราสไลเดอร์นะจ๊ะ
นะฮะ
ชื่อเพลงว่า นารี
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ฝากด้วยนะครับ TikTok YouTube Facebook
กำลังวางไข่อยู่เมื่อกี้
ผลงานเพลง
วางไข่อยู่
นารีเราคืนนะจ๊ะวันนี้ฝากด้วย พี่ไซเดอร์นะพี่ไซเดอร์นะ ลองฟังดูวันนี้ด้วยนะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย
สวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ในกลุ่มปิดอยู่นะคะ อ่าวงเปิดเล่นจบเพลงนี้นะคะก็จะลงแล้วนะคะ เราจะเล่นต่อจากสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
ไอ้ผัวที่มา
เดี๋ยวในกลุ่มนู้นจะไลฟ์เป็นทางแนวนอนนะคะ ตอนนี้คือไลฟ์ให้ดูไปก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ บอสจะมาถึงแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจของพวกเราด้วยจ้า วันนี้ลาไปก่อน ขอเสียงปรบมือให้กับ หมอลำแพรวพราวแสงทองหน่อยเลย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอาจารย์ดนตรีจะขอเช็คเสียงประมาณสิบนาทีนะคะเดี๋ยวพอดีเพิ่นเก็บของแล้วนะคะเดี๋ยวบอสจะอ่า เพิ่นกสิเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอย่างก่อนพี่น้องแล้วก็ทีมงานเราวันนี้ นักร้อง นักร้องหญิงก็จะมีน้องไม้นะคะ กับบอสสองคนนะคะวันนี้ นักร้องชายแล้วก็มีเต้ยมีวินเนอร์แล้วก็ต้านะคะ แล้วก็แม่เด <laughs> แม่เดเด้พิธีกรเหรอ หรือว่าเป็นนักร้องชายเหรอ โอ้ โอ้นักร้องหญิงนักร้องหญิงเขามาด้านย่ามื่อนี่ แดนเซอร์ปกติเราดีลไว้แค่สี่คนนะคะแต่ว่าบอสเอามาหมดเลย แดนหญิงเรานะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดนะคะเพราะเดี๋ยวอาจารย์ดนตรีมันเก็บของประมาณสิบนาทีพี่น้อง ประมาณสิบนาทีนะคะ น้องไมค์ก็นี่ นึกว่าเดี๋ยวนุชจะลงไลฟ์ก่อนดีกว่าแล้วก็ไปไลฟ์ในกลุ่มเนาะเดี๋ยวอีกสักห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ในกลุ่ม เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเรากำลังเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็พระเอกนะคะ ได้หรือยังรองเท้า เอาขึ้นมือแถวมึงนี่ โอ้ยมือดีดีพี่น้อง เอาขึ้นมือแต่ฟังนี่ แต่ว่าจะชื่นจอนเพื่อเหรออ้วน กล้องทำไมเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวนุซี่ลงไลฟ์ในอ่า เดี๋ยวลงไลฟ์ในกลุ่มดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้บอสเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ